ถ้าเป็นทรัมป์มาเนี่ย เราคิดว่า downside ของเซ็ตมีครับ แต่ผมผมผมเอ่อส่วนตัวนะฮะผมคิดว่าลงไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลก price in ว่าทรัมป์ชนะไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ที่แข็งคริปโตที่ขึ้น ทองคำที่ ก็มีขึ้นมาตลอดนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยที่ขึ้นเนี่ย มาสะท้อนว่าทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดี เพราะว่า ดอลลาร์ดอลลาร์แข็ง เพราะว่ามาตรการของทรัมป์เนี่ยชาตินิยมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์จะได้เปรียบเลยมีการแข็งขึ้นมาตลอดบาทอ่อนเงินไหลออกจากเอเชียหุ้นปรับฐานไปแล้วรอบหนึ่งถูกไหมฮะคริปโตก็ขึ้นนะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาก็มี จุดยืนที่ชัดเจนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับแม้ว่าเขาก็อาจจะบอกว่าต้องใช้คู่กับดอลลาร์อะไรไปก่อน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะแบนซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆสินทรัพย์ price in ว่าทรัมป์จะชนะ เพราะฉะนั้นถ้าทรัมป์ชนะจริงๆเนี่ยผมว่าหุ้นเอเชียที่จะไม่ดีกับกับการที่ทรัมป์มาเนี่ยผมว่าจะลงไม่เยอะ ในทางกลับกันถ้าแฮร์ริสชนะ อันเนี้ยผมว่าขึ้นเยอะ ผมว่าหุ้นไทยอาจจะทดสอบเผลอๆอาจจะไปทดสอบ พันห้าร้อย อีกครั้งเลยก็ได้ เพราะว่า ไม่มีใครคิดว่าแฮร์ริสจะชนะนะอ่ะอันนี้คือในแง่ของใครมาก่อน นะครับส่วนหุ้นที่ได้ได้ได้รับประโยชน์เนี่ยผมว่าถ้าเป็นทรัมป์มาเนี่ย แน่นอนนะมาตรการเขาชัดเจนอยู่แล้วภาษีชัดมาก หกสิบ จีนอีกที่เหลือคนอื่นๆเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีนำเข้า เพราะฉะนั้นการย้ายฐานการผลิต ไม่รู้เกิดอีกครั้งไหม แต่ sentiment มาแน่คืออมตะกับวานะครับ กลุ่มนิคมมาแน่ แล้วก็ การที่ไม่ว่าใครจะมาเนี่ย แต่ถ้าทรัมป์มาเนี่ย การขาดดุลมันจะเยอะขึ้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield ก็จะขึ้น บาทอ่อน ดอลแข็งตาม ยู เอส bond yield ที่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นบาทบาทอ่อนเนี่ยกลุ่มส่งออกก็ได้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ เราอาจจะชอบฮาน่ากับ ที ยู ในแง่ของพื้นฐานนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Defensive ก็คือพวกกลุ่มโรงพยาบาลอะไรต่างๆ เนี่ยกลุ่มพวกเนี้ยจะได้ประโยชน์ถ้าทรัมป์มา แต่ถ้าเป็นแฮร์ริสก็ตรงตัวครับ ถ้าหุ้นไป test พันห้าร้อยอีกรอบก็ซื้อหุ้นในประเทศ ผมว่าหุ้นในประเทศมีมีจะได้ประโยชน์สูงสุดถ้าแฮร์ริสมานะครับโมชิ
ค่ะ
แลนด์แอนด์เฮาส์เอราวัณอ่าพวกเนี้ยในประเทศกลุ่มโรงแรมกลุ่มค้าปลีก
ค่ะ
แล้วก็ ซี อาร์ ซี สามสิบถึงสามสิบเอ็ดเป็นโซนเก็บ นะครับ เราเช็คตัวเลข Same Store Sale ของ ซี อาร์ ซี ในฝั่งแฟชั่นมาก็ดูเติบโตขึ้นนะครับ เติบโตขึ้น เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้า Harris มีค้าปลีกกับโรงแรมอ่าอย่างละตัวพอร์ตเพื่อเพื่อรอว่าถ้าสมมติเซ็ตเด้ง ค้าปลีกที่เรามีกับโรงแรมที่เรามีก็เด้งตามเป็นหุ้นกลุ่ม domestic